สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้แอดมินนะคะมาในเมนูเครื่องในไก่ย่างค่ะ เครื่องในไก่ย่างก็จะนำมารับประทานกับข้าวเหนียว รับประทานกับส้มตำนะคะ ก็คือต่างๆได้มากมายเลย ไม่เว้นแต่ในการทำเป็นกับแกล้มนะคะ ก็ได้ค่ะ วันนี้เรามาแจกสูตรวิธีการหมักกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเครื่องในไก่ค่ะ เครื่องในไก่ของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะมีหัวใจไก่กึ๋นไก่แล้วก็ตับไก่ค่ะ ตรงนี้ก็ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมันก็เอาออกไปหมดแล้ว แล้วก็ล้างล้างด้วยอะไร ล้างด้วยแป้ง แล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ตรงนี้ก็จะดับกลิ่นคาวของตับได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ล้างนะคะให้สะอาดออกมาแล้วเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย และขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นเครื่องในไก่กันค่ะ อย่างแรกที่เราจะหั่นนะคะ ก็คือหั่นกึ๋นไก่ค่ะ อ่ากึ๋นไก่ที่เราได้มาในวันนี้ก็คือเป็นกึ๋นที่ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหั่นเป็นสี่ชิ้นเลยค่ะ กึ๋นไก่ก็คือกระเพาะของไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปก็มาหั่นหัวใจไก่ค่ะ จะไม่หั่นขาดนะคะ แค่หั่นพอแบะๆแบบนี้ จะได้เสียบไม้ได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็สุกได้ง่ายๆด้วยค่ะ ต่อไปเราก็มาหั่นตับไก่ค่ะ ถ้าใหญ่เกินไปก็หั่นหลายชิ้นหน่อย ถ้าตับไก่เล็กก็หั่นสักสองชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมักกันค่ะ เริ่มหมักอย่างแรกเลย คือเราจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ และความเค็มค่ะน้ำปลา วันนี้เราใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเค็มมากก็ใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ต่อไปใส่เป็นซอสหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปใส่ผงปรุงรสรสไก่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของสามเกลอ สามเกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทย ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ ตำตำตำให้ละเอียดค่ะ วันนี้ปริมาณเราใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ กับปริมาณของสามเกลอค่ะ และต่อไปค่ะจะใช้เป็นน้ำมันพืชค่ะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยสีผสมอาหารสีส้มแดงนะคะ ย้ำนะคะต้องเป็นสีส้มแดงค่ะ วันนี้จะใช้แบบซองค่ะ ก็กะกะใส่ลงไปค่ะ และต่อไปค่ะใส่น้ำตาลทรายแดงอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ แนะนำนะคะว่าต้องใช้มือล้างมือให้สะอาดหรือว่าใส่ถุงมือก็ได้ ในช่วงเวลาของที่เราคลุกเคล้านะคะ ให้คลุกเคล้าเบาๆนะคะ อย่าคลุกเคล้าแรงค่ะ และขั้นตอนของการหมักนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมง เพื่อที่จะให้ เครื่องปรุงทุกอย่างซึมเข้าไปในเครื่องในไก่ค่ะ แล้วนี่ก็คือไม้แหลมค่ะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดภาพมาที่เราหมักไว้ สอง ชั่วโมงแล้ว และขั้นตอนนี้เราจะมาเสียบเครื่องในไก่ใส่ไม้กันค่ะ จริงๆแล้วถ้าใครรีบๆหน่อย หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ บางคนก็หมักข้ามคืนเลยค่ะ แต่ว่าถ้าทำขายก็ หมักข้ามคืนคงไม่ได้นะคะ ก็ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็พอค่ะ ในการเอาเครื่องในไก่มาเสียบนะคะ อของแอดมินเนี่ยก็จะใช้เป็นมีทั้งตับด้วยหัวใจด้วยแล้วก็กึ๋นด้วยในไม้เดียวกันค่ะ ก็คือผสมลงไปเลยค่ะ แล้วก็รวบรัดตัดภาพมาที่เราเสียบทั้งหมดแล้วนะคะ เสียบทั้งหมดแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัม วันนี้แอดมินจะขอย่างที่หม้ออบลมร้อนนะคะ ไม่ได้ออกไปย่างเองนะ ค่ะ เราก็วอร์มหม้ออบลมร้อนไว้สัก สิบ นาทีค่ะ จากนั้นก็นำเครื่องในไก่นะคะ มาเรียง ก็เรียงเอาแบบพอดีค่ะ วันนี้ไฟที่แอดมินใช้จะใช้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ ค่ะ ก็เวลาไม่ได้จับนะคะ ก็เปิดมาดูเอา ถ้าด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็กลับด้านค่ะ แอดมินจะบอกนะคะว่าหม้ออบลมร้อนเนี่ย ก็คือถ้าเรา ใช้ย่างอะไรนะคะ เขาจะมีความแห้งมากกว่าที่เราไปย่างเตาถ่าน เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำมันพืชนะคะ ทาช่วยเพื่อสีสันแล้วก็จะไม่ได้แห้งนะคะ จะได้มีความเงาเงาที่สวยงามค่ะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาแล้วเราก็อบไปต่อค่ะ แล้วก็เปิดมาที่ตอนนี้เครื่องในไก่ย่างของเราก็ได้แล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นะคะ ก็ใช้น้ำมันทาๆช่วยให้เขามีความสวยงามขึ้นหน่อยค่ะ ถ้าไม่ทานะคะจะมีความแห้งเลย แต่ก็ดีนะคะ ถ้าใช้หม้ออบลมร้อนก็จะไม่มีควันกระจายออกไป ค่ะ ต่อไปเราก็ เรียงในล็อตต่อไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะย่างต่อไปจนหมดนะคะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเครื่องในไก่ย่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ